เอิร์ธอายเพื่อนเอิร์ธกูไม่น่าทำเลยเพื่อน
ถ้าจะให้ดีต้องเอาผ้าเปิดหน้าออกนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรครับปิดไว้เถอะครับ เอิร์ธ เอิร์ธกินได้ไหมมึงว่ากินได้ไหม
กินไม่ได้
โอ้ ปูดเลย ทำขายเอิร์ธ เดี๋ยวกูทำขายแข่งกันเลย ฮัลโหลครับลิน ใช่ อ๋อ รับก็ได้ ไปรับก็ได้ไม่รีบหรอกแต่ ลินจะเอายังไงล่ะลินจะให้เพนไปรับไหมล่ะ โอเคครับขับรถดีๆครับ
ปั๊ม
ฮะ
พอดีเลยแล้วลุงอัดคลิปก็รู้เลยว่าคุณและเป็น
เขาบอกว่า
เล่นเกมไหมอ่ะ
เขาบอกว่าขับรถอยู่
บอกว่าอะไรนะคะเมื่อกี้
ขับรถอยู่
ขับรถอยู่ใครขับรถอยู่ไอเฟรม มึงขับรถเหรอนั่นอะ อะไรวะ
ขับรถอยู่ ถ้าเขารู้ว่ากูมานั่งทำอะไรแบบนี้เขาจะเลิกคุยกับกูไหม เด็กน้อย
รอได้ รอได้ไม่ต้องรีบ
เกลี่ยเกลี่ยได้แล้วครับ รอบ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 ๆตรงกลางไม่ต้อง นี่ชิดชิดขอบขอบ
จะรอดไหมเนี่ยเธอ
ตรงกลางมันไม่เย็นหรอก
โอ้ย เกี่ยวไม่เป็นว่ะเอิร์ธ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละเอาอันใหญ่ อันใหญ่เกลี่ยจะง่ายกว่าอันเล็กเกลี่ยยาก ระวังหกระวังหก นี่นู่นอยู่กับอันเล็กนู่น เอาอันใหญ่ เอาอันใหญ่แล้วก็ ปาดไอติมออกจากอันเล็กอ่ะ
อ่า
เออ
ไม่รอด ให้ลุงทำแต่แรกก็จบแล้วป่านนี้ก็ได้กินแล้วนะ
เฮ้ยกูอยากทำ
เราม้วนเลยเดี๋ยวลุงเกลี่ยให้ เนี่ยเราก็กดแรง
กินได้นะมึงเห็นกูทำอย่างเงี้ย เออ มั่นใจในฝีมือตัวเองมากเลยนะมึง เฮ้ยเอิร์ธได้แล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยอร่อยนะเว้ย กูนะเว้ยกูเฟรมนะเว้ยกูเฟรมคนทำนะเว้ย
อืม
เพราะเป็นเฟรมหรือเปล่า เพราะเป็นเฟรม
เฟรมที่คุยเยอะๆหรือเปล่า
ฮะ
เฟรมที่คุยเยอะๆหรือเปล่า
ไม่นะเฟรมไม่คุยเยอะนะ
กล้าเปิดแชทให้ดูไหม
อย่าเลยมันไม่เป็นวงกลมอะครับลุง
ๆไม่เป็นไรอร่อยดี
อร่อยดีใช่ไหมครับ
เคี้ยวง่าย
เคี้ยวง่ายใช่ไหมครับ
ได้เป็นวงกลมมันเคี้ยวยาก มันจะแน่นปาก
อืม
เฮ้ยเอิร์ธคราวหลังลุงนี้กูให้ลุงทำดีกว่า
ลุงทำก็เหมือนกันอย่างนี้แหละ
โอ้ตายตาย
ลุงแบบไม่ต้องเหนื่อยลุงรอรับตังค์อย่างเดียวดีกว่า
ลุงเรารับตังค์ใช่ไหมครับ
รับไปแล้วด้วย
โอ้โหเอิร์ธ
เอออันนี้สวย
เอิร์ธ
อันนี้กลมดิกเลย
เอิร์ธ
อันนี้ฝีมือเฟรมนะครับ เป็นกระเทยนะครับ
โอ้โหเอิร์ธ ลุงบอกกูเป็นกระเตย
เอาไม่ใช่เหรอ เอาลุงนึกว่าเป็นกระเทย
โอ้ลุงนี่มีแต่คนทักผมอย่างนี้เลย
เอาเหรอ
ผมเป็นผู้ชายชายทั้งแท่งเลยเนี่ย
อันนี้ผู้ชายนะครับ
ยังทำผู้หญิงท้องได้อยู่ ลุงใส่